ท่านผู้ชมคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยหนึ่งดอลลาร์สหรัฐจะเทียบเท่ากับหนึ่งปอนด์สเตอร์ลิงครั้งประวัติศาสตร์หรือไม่ สองธนาคารออกมาเตือนแล้วระวังมันจะกลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยและปัญหาของการเงินในระบบยุโรปปีเสือ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ท่านผู้ชมคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยหนึ่งดอลลาร์สหรัฐจะเทียบเท่ากับหนึ่งปอนด์สเตอร์ลิงครั้งประวัติศาสตร์หรือไม่ สองธนาคารออกมาเตือนแล้วระวังมันจะกลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยและปัญหาของการเงินในระบบยุโรปปีเสือ ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ล่าสุดเนี่ยนะฮะอัตราแลกเปลี่ยนสำคัญของปอนด์สเตอร์ลิงเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในเอเชียได้สร้างความฮือฮาเกิดขึ้นมาในเช้าวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแม้ว่าจะเป็นการซื้อขายนอกประเทศอังกฤษเรียกว่าเป็นตลาดเงินที่เรียกกันว่าอะไรครับ offshore นะฮะ offshore ก็คือเป็นตลาดซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนนอกประเทศ ทีนี้การเคลื่อนไหวของการซื้อขายนอกประเทศเนี่ยเดี๋ยวที่สุดคืนวันนี้พอเปิดตลาดที่ลอนดอนเนี่ยมันก็จะไม่แตกต่างกันเลยครับและอาจจะมีแรงส่งกดดันที่จะไปเจออะไรฮะอัตราแลกเปลี่ยนของปอนด์สเตอร์ลิงเทียบดอลลาร์สหรัฐที่ทำสถิติเป็นประวัติการณ์อย่างเป็นทางการสักทีซึ่งเกิดขึ้นการซื้อขายในประเทศอังกฤษที่เรียกกันว่า onshore นะฮะ ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้พอมันลงมาแตะที่เป็นประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในเอเชีย ธนาคารซิตี้แบงก์ก็ดีธนาคาร ไอ เอ็น จี ของเนเธอร์แลนด์ก็ดีออกบทวิเคราะห์ทันทีเช้าวันนี้เลยครับว่าให้จับตาดูนะฮะแรงกระแทกของการทิ้งเงินปอนด์สเตอร์ลิงจะทำให้เกิด one to one หนึ่งดอลลาร์แลกได้เท่ากับหนึ่งปอนด์สเตอร์ลิงและถ้าตรงนี้มันเกิดขึ้นสนุกแล้วครับนะฮะมันจะเป็นบททดสอบเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะหนึ่งตลาดอัตราแลกเปลี่ยนที่ผันผวนและเปราะบางและมีความปั่นป่วนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของอังกฤษสองนโยบายของรัฐมนตรีหญิงทรัสคนนี้เนี่ยนะครับถูกต้องเอาใจประชาชนแต่ถ้าในระยะยาวแล้วสถานะทางการคลังและการเงินสุขภาพการแข็งแกร่งของด้านเศรษฐกิจของอังกฤษนั้นจะเป็นอย่างไรอย่าลืมนะครับปีนี้ขนาดเศรษฐกิจของอังกฤษนั้นโดนอินเดียเขี่ยตกจากอันดับห้าไปเป็นที่เรียบร้อยเกิดขึ้นในปีนี้ซะด้วยซ้ำไปนะครับนั่นเป็นผลพวงของความเจ็บป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เศรษฐกิจของอังกฤษซึ่งเคยอยู่อันดับที่ห้าของโลกในช่วงทั้งก่อนโควิดแล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยต้องหล่นโดนอินเดียแซงแต่เราจะมาดูครับว่ามุมมองของสองธนาคารทำไมมองอย่างนั้นนะครับเริ่มต้นจากธนาคาร Citigroup Incorporation โอ้เดี๋ยวงั้นถามท่านผู้ชมต่อเลยนะฮะว่า ท่านผู้ชมคิดว่าเชื่อหรือไม่เชื่อหนึ่งดอลลาร์แลกได้เท่ากับหนึ่งปอนด์สเตอร์ลิงเชื่อหรือไม่เชื่อส่งมาเลยครับใครคิดว่าเชื่อพิมพ์เชื่อใครคิดว่าไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าไงฮะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าหนึ่งดอลลาร์ จะเท่ากับหนึ่งปอนด์สเตอร์ลิงณขณะนี้ใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้วนะครับเกิดขึ้นเอเชียแล้วท่านถามท่านผู้ชมครับว่าท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อครับว่าในที่สุดปอนด์สเตอร์ลิงจะอ่อนค่าลงไปเหลือเท่ากับหนึ่งดอลลาร์เท่ากับหนึ่งปอนด์สเตอร์ลิงนะฮะธนาคารซิตี้กรุ๊ปบอกอย่างนี้ครับว่า จริงๆเนี่ยนะ เขาเองมองในโลกสวยซะด้วยซ้ำไปแล้วก็ออกมายอมรับเลยนะครับว่านี่เป็นการมองภาวะความผันผวนของตลาดอัตราแลกเปลี่ยนที่ผิดคาดครั้งหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าธนาคารซิตี้กรุ๊ปออกรายงานเมื่อวันศุกร์ ซึ่งวันศุกร์เนี่ย เงินปอนด์สเตอร์ลิงร่วงอ่อนค่าเทียบดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันยังต่ำสุดในรอบสามสิบเจ็ดปีนะยังไม่ได้เป็นคำว่าประวัติศาสตร์เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้นักวิเคราะห์ของธนาคารซิตี้กรุ๊ปก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะ ปอนด์สเตอร์ลิงเนี่ยจะร่วงกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยไปอยู่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ถึง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนคือแสดงว่าเขามองไปถึงสิ้นปีนู่นมันถึงจะอ่อนอย่างนี้ถูกไหมครับแต่ปรากฏว่าปอนด์สเตอร์ลิงในเช้าวันนี้ของเอเชียกลับอ่อนค่าทะลุลงเกินเป้าหมายที่เขามองไปแล้วนะครับพอมาถึงธนาคาร ไอ เอ็น จี เนเธอร์แลนด์นี่บอกเลยครับว่าโอกาสที่ขณะเนี้ยเงินปอนด์สเตอร์ลิงจะร่วงอ่อนค่าลงไปเท่ากับหนึ่งต่อหนึ่งกับดอลลาร์เนี่ยนะครับเพิ่มจาก หกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ภายในสิ้นปีนี้นี่อีกธนาคารหนึ่งที่ออกมามองอย่างนี้ครับทั้งนั้นแล้วเนี่ยนะครับด้วยการที่ตอนนี้เงินปอนด์สเตอร์ลิงร่วงหนักลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สามแปดสอง ซึ่งเป็นสถิติศูนย์ต่ำสุดในรอบประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับจึงทำให้หลายคนกำลังประเมินต่อไปครับว่า สถานการณ์ของคนที่จะถือปอนด์สเตอร์ลิงในขณะนี้จะต้องเริ่มทบทวนจะต้องเริ่มจัดพอร์ตกันใหม่แล้วเพราะว่ามีโอกาสและความผันผวนต่อเนื่องจริงๆครับที่นักลงทุนทั่วโลกจะกระหน่ำปอนด์สเตอร์ลิงทิ้งอีกด้วยเหตุผลตรงนี้เราก็ต้องกลับไปเหมือนเดิมครับว่าจริงๆเนี่ยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเจ็ดครั้งของธนาคารอังกฤษเพื่อที่จะกระชับช่วงห่างของอัตราดอกเบี้ยระหว่างแบงก์ชาติอังกฤษกับแบงก์ชาติสหรัฐนั้นทำมาได้ในระยะและก็จังหวะและความเร็วที่เหมาะสมพอสมควรนะครับแต่ว่า เป็นเรื่องที่ยาก และอ่านใจกับธนาคารกลางสหรัฐได้ยาก เพราะว่าถ้าเขากระชากต่อไปมากกว่านี้ส่วนต่างของดอกเบี้ยระหว่างแบงก์ชาติของอเมริกากับแบงก์ชาติอังกฤษขณะนี้เนี่ยนะครับจะยิ่งถ่างมากกว่าเดิมเหมือนก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า สิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าอย่าลืมครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นเข้าสู่ถดถอยทางเทคนิคเร็วกว่าอังกฤษไปถึงหนึ่งไตรมาสขณะนี้เศรษฐกิจของอังกฤษเนี่ยนะครับกำลังจะถูกประกาศในไตรมาสที่สองในเร็วๆนี้ครับและนั่นจะหมายความว่าเข้าสู่ภาวะถดถอยทางเทคนิค ของอังกฤษทีนี้การถดถอยช้ากว่าประเทศที่ถดถอยเร็วไปก่อนแล้วและกระชากดอกเบี้ยเร็วกว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็ยังคงเป็นเรื่องของการย้ายเงินทุนเข้าสู่การถือดอลลาร์สหรัฐเป็นหลักสำคัญเพราะเขามองว่าดอลลาร์สหรัฐยังไปต่อเกินระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ ถึงสิ้นปีนี้นะครับในขณะเดียวกันถ้าเราจะดูเรื่องของการขึ้นนะอัตราดอกเบี้ยของทางแบงก์ชาติอังกฤษเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าตอนนี้ดอกเบี้ยของอังกฤษขึ้นมาถึงระดับเกิน สองเปอร์เซ็นต์ คืออยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเจ็ดครั้งติดต่อกันตอนนี้ดอกเบี้ยของอังกฤษเนี่ยนะครับก็ถือว่าสูสีในแง่ว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงและแพงที่สุดในรอบ สิบสี่ ปีเหมือนอย่างของอเมริกา แต่ช่วงห่างมันยังห่างกันอยู่ฮะตอนนี้ สองจุดสองห้า แต่ของอเมริกาเท่าไหร่ฮะ สามถึงสามจุดสองห้า การปิดระยะกระทำได้กระชับขึ้นนะฮะแต่สถานะทางเศรษฐกิจต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าปอนด์สเตอร์ลิงที่ร่วงลงมาในขณะนี้เนี่ยนะครับแรงรับของปอนด์สเตอร์ลิงนั้นจะมีไม่มากครับด้วยเหตุผลของการที่เศรษฐกิจของอังกฤษนั้นเป็นยังไงฮะ เป็นเศรษฐกิจที่จะขยายตัวน่าจะต่ำที่สุดในกลุ่มประเทศ จี เจ็ด นี่อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ และถ้ามันเกิดขึ้นนั่นหมายความว่า เศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่เจ็ดชาติชั้นนำอุตสาหกรรมจะมีอังกฤษร่วงท้ายที่สุด และถ้าดูจากตรงนี้เองก็จะทำให้หลายคนนั้นไม่มั่นใจในการถือปอนด์สเตอร์ลิงอีกต่อไปเลยนะฮะรวมถึงคนไทยเองที่ต้องการอยากจะแลกปอนด์สเตอร์ลิงเพื่อที่จะไปเที่ยวนะครับในช่วงที่จะเป็นซัมเมอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เปิดประเทศมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะฮะคุณมีต้นทุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางทั้งสิ้นตอนนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าเวลาคนไทยเดินทางออกนอกประเทศไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับต้นทุนของคุณเพิ่มสูงทุกรูปแบบ ค่าตั๋วเพิ่ม อัตราแลกเปลี่ยนเพิ่ม ค่าใช้จ่ายณปลายทางแต่ละประเทศเพิ่มขึ้นราคา